โอเค เริ่มเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการคุยกับ AI ตอนที่ สาม นะคะ ในตอนนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของ AI ที่เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเรามากขึ้นเรื่อยๆ AI ผู้ช่วยส่วนตัว AI สามารถทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยส่วนตัวได้อย่างยอดเยี่ยม ตั้งแต่การจัดการตารางนัดหมายตอบอีเมล การให้คำต่างๆ AI ช่วยให้การ ขึ้นไม่ว่านำตัว การสภาพการ A การช้อปปิ้งช่วยให้เราค้นหาสินค้าที่ต้องการได้อย่างรวดเร็ว และยังสามารถแนะนำสินค้าที่ตรงกับความต้องการของเราได้อีกด้วย AI ในการบันเทิงสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ ดนตรี และพันรูปชมให้เหมาะสมแต่ละการรักษา AI ช่วยในการตรวจจับภัยคุกและการประสิทธิภาพ AI เป็นเรื่องสนุกมากขึ้น โดยการคนและให้คำในการเรียนรู้ คุณสนใจหัวข้อใดเป็นพิเศษ หรือมีคำสามารถถามเข้ามาได้เลยค่ะ
ก็ตอนนี้ผมนึกเก็บ AI ในการดินเปล่าอะนะ คุณมีไอเดียไหม AI สำหรับการพัฒนาที่ดินเปล่าๆเลย มีข้อมูลไหม มีข้อมูลไหม
แน่นอนค่ะ AI สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจพัฒนาที่ดินเปล่าได้หลากหลายด้าน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำในการดำเนินงาน ตัวอย่างการใช้ AI ในการพัฒนาที่ดินเปล่า การวิเคราะห์ที่ดิน AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลที่ดิน เช่น สภาพภูมิประเทศ สภาพดิน โครงสร้างพื้นฐาน และข้อมูลเชิงพื้นที่อื่น ๆ เพื่อประเมินศักยภาพในการพัฒนา การวางแผนโครงการ AI ช่วยในการออกแบบโครงการที่ดีประสิทธิภาพ โดยคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ เช่น การใช้พื้นที่ การเข้าถึงสาธารณูปโภค และความต้องการของตลาด การประเมินมูลค่า AI สามารถประเมินมูลค่าที่ดินได้อย่างแม่นยำและรวดเร็ว โดยพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ เช่น ทำเลที่ตั้ง ขนาด และศักยภาพในการพัฒนา การตลาดและการขาย AI ช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า สร้างสื่อการตลาด และจัดการช่องทางการขายได้อย่างมีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการโครงการ AI ช่วยในการควบคุมต้นทุน การจัดการทรัพยากร และการติดตามความคืบหน้าของโครงการ ตัวอย่างการใช้ AI ในการพัฒนาที่ดิน การสร้างแบบจำลองสามมิติ AI สามารถสร้างแบบจำลองสามมิติของโครงการที่ดินได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ช่วยให้ผู้พัฒนาสามารถมองเห็นภาพโครงการได้อย่างชัดเจน การวิเคราะห์ความเสี่ยง AI สามารถประเมินความเสี่ยงต่างๆ เช่น ความเสี่ยงทางธรรมชาติ ความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจ และความเสี่ยงด้านกฎระเบียบ เพื่อช่วยผู้พัฒนาในการวางแผนและตัดสินใจ การเพิ่มประสิทธิภาพการขาย AI สามารถวิเคราะห์ข้อมูลลูกค้า เพื่อสร้างสื่อการตลาดที่ตรงกลุ่มเป้าหมาย และเพิ่มโอกาสในการขายโครงการ คุณสนใจด้านใดเป็นพิเศษ
โอเค
เราสามารถเจาะลึกลงไปในด้านนั้นได้ค่ะ
โอเคผม
นอกจากนี้คุณสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการนำ
ผม
AI มาประยุกต์ใช้ในธุรกิจของคุณได้ค่ะ
อืมผมมีโจทย์จริงๆให้เลยนะมีโจทย์จริงๆให้เลยว่า ผมมีที่ดินเปล่าวิวเขาอะนะ สวยมาก คุณมีไอเดียที่จะทำที่ดินเปล่าวิวเขา นี้เป็นอะไรได้บ้างอะอธิบายมาหน่อย
AI ในการ ไอเดียในการพัฒนาที่ดินเปล่าวิวเขา ที่ดินเปล่าวิวเขาเป็นทรัพย์สินที่มีศักยภาพสูงในการพัฒนาโครงการที่น่าสนใจได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับขนาดของที่ดิน ภูมิประเทศ และความพร้อมของสาธารณูปโภค ไอเดียโครงการ หนึ่ง รีสอร์ทธรรมชาติ สร้างรีสอร์ทหรูที่เน้นความเป็นธรรมชาติและความสงบของวิวเขา โดยอาจรวมถึงที่พัก สปา ห้องอาหาร และกิจกรรมกลางแจ้ง เช่น เดินป่า ขี่จักรยาน และการดูดาว สอง บ้านพักตากอากาศ พัฒนาโครงการ บ้านพักตากอากาศขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย สาม โครงการเกษตร เชิงท่องเที่ยว ผสมผสานการเกษตรกับการท่องเที่ยว เช่นการปลูกกาแฟ ผลไม้ หรือพืชสมุนไพร พร้อมเปิดให้ผู้เข้าชมได้เรียนรู้และสัมผัสประสบการณ์ สี่ โครงการอสังหาริมทรัพย์ แนวราบ พัฒนาโครงการบ้านเดี่ยว หรือบ้านแฝดระดับหรู เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมายที่มีกำลังซื้อสูง ห้า โครงการอสังหาริมทรัพย์ แนวสูง สร้างคอนโดมิเนียม หรืออพาร์ตเมนต์วิวเขา เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย และการเดินทางเข้าเมือง หก ศูนย์ฝึกอบรม และสัมมนา สร้างศูนย์ฝึกอบรม หรือสัมมนาที่เน้นบรรยากาศธรรมชาติ เพื่อตอบสนองความต้องการขององค์กร และกลุ่มคนทั่วไป ปัจจัยที่ต้องพิจารณา ขนาดที่ดิน กำหนดขอบเขต และความเป็นไปได้ของโครงการ ภูมิประเทศ สภาพภูมิประเทศ มีผลต่อการออกแบบ และการพัฒนาโครงการ สาธารณูปโภค การเข้าถึงถนน น้ำประปา ไฟฟ้า และสัญญาณโทรคมนาคมมีความสำคัญ กฎหมายและข้อบังคับ ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย และข้อบังคับท้องถิ่นในการพัฒนาโครงการ กลุ่มเป้าหมาย การกำหนดกลุ่มเป้าหมาย จะช่วยให้สามารถออกแบบโครงการที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าได้ คุณมีไอเดียเบื้องต้นเกี่ยวกับโครงการของคุณหรือไม่ เราสามารถเจาะลึกลงไปในรายละเอียดได้ค่ะ
มีมีตอนนี้ตอนนี้
หรือคุณต้องการให้ฉันช่วยวิเคราะห์ศักยภาพของที่ดินของคุณ
อ่าตอนนี้
คุณสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับที่ดิน เช่น ขนาด สภาพภูมิประเทศ และทำเลที่ตั้งได้ค่ะ
คือตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยทำแล้ว ได้ยินไหม ตอนนี้ผมเริ่มทำแล้วผมเริ่มทำนาเริ่มทำสวนเริ่มทำไร่ เกษตรผสมผสานโคกหนองนาแล้วนะกำลังหาแนวทางต่อยอดตอนนี้ทำโซลาร์ฟาร์มทำ เอ ไอ เข้าไปทำระบบรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ โดยใช้โซลาร์เซลล์เข้าไป ได้ยินไหมเอ่ย
ไอเดียพัฒนาที่ดินเปล่าวิวเขา
อ้าว เอ ไอ Error แล้วได้ยินไหมเนี่ย เอ ไอ เงียบไปแล้วนะครับ เอ ไอ Error นะ
ได้ยินค่ะ มีอะไรให้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการคุยกับ เอ ไอ ตอนที่ ขออภัยค่ะ ระบบของฉันอาจมีปัญหาชั่วคราว คุณสามารถลองถามคำถามใหม่ หรือขอให้ฉันสรุปข้อมูลที่เราพูดคุยไปก่อนหน้านี้ได้นะคะ
โอเค
ฉันจะพยายามแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุดค่ะ
ถือว่า เอ ไอ Error ตอนจบนะครับจบตอนนี้เลยนะคุณก็ บอกท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวพบกันใน อี พี ต่อไปนะ อี พี สามนี่ขอจบเท่านี้นะ โอเคไหม ได้ยินไหมเอ่ย เอ ไอ หลับไปแล้ว นิ่งเลย ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพบกันใน อี พี ต่อไปนะครับ อี พี สี่ นะฮะ อี พี สาม ก็ได้ข้อมูลจาก AI เยอะพอสมควรนะ ก็ดีครับ มีไอเดียที่ดีนะฮะ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ